เรื่องสั้น ผลกรรมของไอ้เจต กลางหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ห่างไกลตัวเมือง มีเด็กหนุ่มชื่อเจต ที่ใครๆ ต่างก็รู้จัก ไม่ใช่เพราะความดีความงาม หรือความเก่งกล้าอะไรหรอก แต่เพราะความโหดร้าย ป่าเถื่อน และนิสัยชอบรังแกคนอ่อนแอกว่า ไอ้เจตไม่ใช่แค่เด็กเกเร มันมักชวนเพื่อนๆ ที่เป็นพวกเดียวกัน ไปไถเงิน รังแก หรือแม้กระทั่งรุมทำร้ายเด็กนักเรียนต่างโรงเรียน โดยเฉพาะนัท เด็กขี้อาย พูดน้อย ใส่แว่นโต ที่มักจะถูกพวกมันหาเรื่องเสมอ วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน ขณะนัทกำลังเดินกลับบ้านเพียงลำพัง ไอ้เจตก็พาพรรคพวกมาดักที่ท้ายซอย พวกมันรุมกระทืบเขาจนเลือดอาบ โดยไม่มีเหตุผล นัทนอนนิ่งกับพื้น น้ำตาไหลไม่รู้ตัว ไม่ใช่แค่เพราะความเจ็บ แต่เพราะหัวใจที่แตกสลาย ผ่านไปไม่กี่เดือน นัทย้ายโรงเรียนไป ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ส่วนไอ้เจตก็ยังใช้ชีวิตตามแบบของมัน รังแกคนอื่น ดื่มเหล้า เที่ยวเตร่ไปวันๆ แต่เวรกรรมมันตามทันเร็วกว่าที่คิด คืนหนึ่ง ขณะที่ไอ้เจตกำลังเดินกลับจากวงเหล้าข้างทาง ผ่านตรอกเปลี่ยว มันรู้สึกว่ามีคนเดินตามหลัง เสียงฝีเท้าเงียบเชียบแต่หนักแน่น มันหันไปมองก็ไม่เห็นใคร จึงรีบก้าวเท้าให้เร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้าก็เร่งตาม ทันใดนั้น คนกลุ่มหนึ่งสวมเสื้อคลุมคล้ายชุดนักเรียนก็โผล่ออกมาจากมุมมืด พวกเขาไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง มีเพียงไม้หน้าสาม เหล็กเส้น และแรงอาฆาต ไอ้เจตร้องลั่น ดิ้นทุรนทุราย ยกมือไหว้ขอความเห็น แต่มันไม่มีใครฟัง เช่นเดียวกับที่มันไม่เคยฟังเสียงร้องของใคร คืนนั้นมันถูกหามส่งโรงพยาบาล อาการปางตาย ซี่โครงและกะโหลกร้าวเกือบเสียชีวิต แต่ก็มันไม่ตาย มันรอดแต่เจ็บหนัก กินข้าวต้องมีคนป้อน ทุกคืนมันสะดุ้งตื่นเพราะเสียงฝีเท้าที่ไม่มีใครได้ยิน กลิ่นคาวเลือดยังตามหลอน ใครทำมัน ไม่มีใครรู้ แต่ในใจก็พอเดาได้ว่าผลกรรมตามมันทันแล้ว การกระทำของเราต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะดีหรือเลว ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในเส้นทางชีวิต กรรมดีพาไปสู่ความร่มเย็น กรรมชั่วก็จะย้อนกลับมาอย่างสาสม อาจไม่ใช่วันนี้ แต่วันใดวันหนึ่ง แน่นอน ก่อนจะยกเท้าถีบคนอื่น ลองคิดดูให้ดีว่า วันหนึ่งเราอาจจะล้มอยู่ในจุดที่ไม่มีใครยื่นมือให้เลย